สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับเจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่16ตุลาคม2564ในคลิปนี้นะครับจะแตกต่างจาก2คลิปแรกนะครับคลิปนี้จะบอกถึงคนราศีมิถุนราศีกรกฎและก็ราศีกันย์3ราศีรวมอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคำทำนายก็เริ่มต้นวันนี้14ตุลาคมไปสิ้นสุดที่16ตุลาคมในคลิปนี้จะบอกดวงทั้ง3ราศีที่เหลือพร้อมทั้งเลขนำโชคเลขมงคลประจำวันที่16ตุลาคม2564นี้ ราศีไหนจะมีโชคมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปว่ากันฝากไว้นิดนึงนะครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมยังคงเหมือนเดิมครับ มาเริ่มต้นกันที่ราศีมิถุนหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่14มิถุนายนถึงวันที่14กรกฎาคมนะครับราศีมิถุนในรอบปากนี้ต้องเรียนตรงๆนะครับว่าถ้ามีโชคจะมีโชคจากเด็กเด็กในที่นี้อายุไม่เกิน10ขวบเป็นเด็กผู้ชายผู้หญิงก็ได้ผิวขาวรูปร่างหน้าตาจิ้มลิ้มอ้วนท้วนจ้ำม่ำเนี่ยถือว่ามีโชคเลยเวลาจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคนราศีมิถุนให้หยอดตู้ทำบุญกับมูลนิธิเด็กพิการเด็กหูหนวกตาบอดอะไรก็ได้นะครับลองทำบุญเสี่ยงโชคดูได้เลยลองทำบุญก่อนนะครับ ลองทำบุญแบบนี้ก่อนจากนั้นแล้วก็ค่อยเสี่ยงโชคถ้าใครมีลูกมีหลานเวลาจะเดินไปแผงลอตเตอรี่ก็ลองให้เขาหยิบจับให้ก็ได้โอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเสี่ยงโชคของคนราศีมิถุนก็ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีแต่ถามผมว่า คนราศีมิถุนเนี่ยโชคลาภเยอะไหมก็ต้องเรียนตรงๆนะครับว่ายังมีอุปสรรคปัญหาให้เห็นอยู่เพราะฉะนั้นอาจจะมีโชคบ้างนิดๆหน่อยๆติดไปรวมบางทีก็จะเป็น2ตัวล่าง2ตัวบนหรือ3ตัวหน้า3ตัวท้ายอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็อย่างน้อยสุดเรายังดีที่มีโชคมีลาภแวะเวียนมาหานะครับวันที่จะซื้อหวยและเสี่ยงโชคดีที่สุดก็คือวันที่16นะครับเวลาที่เหมาะสมของคนราศีมิถุนในการที่จะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่16ตุลาคมนี้ก็คือช่วงเวลาเช้าก่อนเวลา 11.00 น.นะครับคือเวลาไหนก็ได้แต่ก่อนเวลา 11.00 น.ลองเสี่ยงโชคดูหากแม้นเรามีลูกมีหลานก็ให้เขาหยิบจับให้โอกาสที่จะเสี่ยงโชคถูกหวยก็มีสูงเช่นเดียวกัน ถ้าเลขนำโชคของคนราศีมิถุนถามว่าเป็นเลขอะไรผมต้องบอกว่าอย่างนี้เลขนำโชคของคนราศีมิถุนก็คือเลข6เลข1เลข0นะครับ610มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ตัวสถานที่ซื้อก็คือ1บริเวณโรงเรียนอนุบาลเด็กหรือว่าโรงพยาบาลเด็กสถานเลี้ยงเด็กหรือแม้จะเป็น ร้านขายอุปกรณ์เครื่องใช้ของเด็กๆคนราศีมิถุนหากแม้ผ่านตรงนั้นก็ลองแวะเข้าไปซื้อดูได้นะครับหรือมีลอตเตอรี่ผ่านมาก็ลองเสี่ยงโชคได้เลยที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับคนราศีมิถุนเวลาที่เราอยู่ที่บ้านแล้วลอตเตอรี่เขาปั่นจักรยานมาหาลองให้ลูกหลานเราหยิบจับให้เลยแล้วก็ควรที่จะเสี่ยงโชคกับขาจรจึงจะมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภนะครับ เพราะคนราศีมิถุนเนี่ยมีโชคจรเข้ามาหาแต่ไม่ค่อยเยอะนะครับลักษณะเป็นแบบนี้อันนี้คือดวงชะตาของคนราศีมิถุนนะครับในงวดวันที่16ตุลาคมนี้ คราวนี้มาต่อกันกับราศีที่2ก็คือราศีกรกฎนะครับราศีกรกฎคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่15กรกฎาคมถึงวันที่16สิงหาคม ชาวราศีกรกฎในรอบปักนี้ต้องเรียนตรงๆว่าดวงชะตายังไม่ค่อยเปิดสักเท่าไหร่ทางที่ควรจะต้องทำก็คือการเร่งสร้างบุญไถ่ชีวิตโคกระบือหรือไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่หรือเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องถือศีลกินเจก่อนในรอบปักนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ ดวงชะตามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะสูงบางครั้งอาจจะมีเรื่องราวของอุบัติเหตุหรือข้อหามยามร้ายแวะเวียนมาหา การที่จะเสี่ยงโชคคนราศีกรกฎในรอบปักนี้ผมมองว่าอาจจะต้องชะลอไปก่อนอาจจะดีมากหากเราเก็บเงินเก็บทองนั้นไว้รอไว้เวลาที่เรามีโชคดวงเปิดแล้วค่อยเสี่ยงโชคก็ได้สาเหตุที่ผมแนะนำไม่ให้เสี่ยงโชคในงวดวันที่16ตุลาคมก็ด้วยเพราะว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยนับเป็นเปอร์เซ็นต์จาก 100% ผมมองว่าประมาณ 20% โอกาสที่จะถูกก็พอมีแต่ที่เหลืออีก 80% แนวโน้มที่จะเสียเงินทองมีค่อนข้างที่จะมากเพราะนั้นไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคนะครับแต่แนะนำให้ทำบุญสุนทานแทนแล้วที่สำคัญที่สุดคนราศีกรกฎช่วงหลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วควรที่จะงดการเดินทางตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึงสิ้นเดือนนะครับช่วงพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเท่านั้นนะครับหากกรณีหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรจะมีเพื่อนเดินทางไปด้วยหรือให้คนอื่นเขาขับให้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรืออาจจะอาศัยขนส่งของสาธารณะก็จะดีที่สุดนะครับคนราศีกรกฎนะครับหากแม้นมีโอกาสช่วงออกพรรษาหรือว่าช่วงไหนที่เราสามารถไปประพฤติปฏิบัติธรรมได้ผมแนะนำให้คนราศีกรกฎเร่งสร้างบุญสร้างกุศลเพราะดวงชะตามีดาวมฤตยูทับลัคนาเกิดอยู่ ส่งผลให้บังเกิดเรื่องราวของอาการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือสูญเสียทรัพย์สินบางครั้งบางทีอาจจะด้วยอุบัติเหตุหรือตั้งใจก็ได้ไม่ตั้งใจก็ได้บางครั้งอาจจะถูกหลอกถูกโกงไปหรือคนไข้ได้ป่วยล้มหมอนนอนเสื่อมีเกณฑ์ที่จะส่งผลให้เรื่องของการเงินสูญเสียได้ เพราะฉะนั้นการจะเสี่ยงโชคถือว่ายังไม่ควรเสี่ยงนะครับเพราะอย่างที่ผมเรียนไปว่า 20% มีโอกาสที่จะถูกแต่ไม่ได้เยอะมากมายนะครับบางครั้งการถูกหวยอาจจะไม่พอกับการที่เราซื้อหวยด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับจบราศีกรกฎแต่เพียงเท่านี้นะครับในกรณีถ้าอยากจะเสี่ยงโชคจริงๆนะครับคนราศีกรกฎเนี่ยนะครับก็ควรจะทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือหรือปล่อยปลาหน้าเขียงตามกำลังอายุของตัวเองก่อนนะครับหรือบางครั้งเราก็อาจจะไปทำบุญด้วยการบริจาคปัจจัยช่วยเหลือหนี้สงฆ์ชำระหนี้สงฆ์ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ลองเสี่ยงโชคดูโดยอาศัยดวงของคนขายเป็นคนจัดการให้ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเอาละครับราศีกรกฎก็คงจะบอกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนในกรณีถ้าต้องการอยากจะเสี่ยงโชคจริงๆก็ไปดูท้ายคลิปนะครับผมจะมีเลขนำโชคประจำวันที่16ตุลาคมนี้ให้อยู่นะครับ มาต่อกันกับราศีสุดท้ายก็คือราศีกันหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่17กันยายนถึงวันที่16ตุลาคมนะครับชาวราศีกันในรอบปักนี้ แม้โชคลาภอาจจะไม่โดดเด่นนักแต่คุณจะมีโอกาสสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาถ้าเป็นเรื่องงานผมมองว่าคุณกำลังจะได้งานใหม่ ถ้าคุณกำลังจะสอบเข้ารับราชการคุณกำลังจะมีโอกาสประสบความสำเร็จใครที่กำลังอยากจะเดินทางหรืออยากจะไปศึกษาต่อร่ำเรียนต่อหรือกำลังอยากจะต่อยอดทางธุรกิจสมหวังตั้งใจที่ตัวเองปรารถนาหรือหากอยากจะขายที่ขายทางคนราศีกันก็สำเร็จเสร็จสิ้นยิ่งถ้าใครที่กำลังทำธุรกรรมทางการเงินอยู่ในรอบปักนี้คนราศีกันมีโอกาสประสบความสำเร็จแม้เหลือเวลาอีก2วันก็ตามถ้าถามเรื่องของโชคลาภคนราศีกันเองอาหารการกินความเป็นอยู่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วรวมถึงโชคลาภก็มีมาบ้างแวะเวียนมาหาพอปรับปลายอย่างน้อยที่สุดก็ทำให้คนราศีกันเนี่ยพอที่จะได้เฮกับเขาบ้างนะครับโดยรวมก็ต้องถือว่ามีโชคแต่ไม่เยอะสักเท่าไหร่ ส่วนที่จะได้สำเร็จเสร็จสิ้นของคนราศีกันก็คือความสมหวังความบริบูรณ์ในสิ่งที่จะได้รับ ตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึงสิ้นเดือนตุลาคมเลยเพราะฉะนั้นใครที่เกิดราศีกันแล้วเนี่ยต้องดีใจด้วยว่าแม้คุณจะไม่มีโชคมีลาภจากการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่แต่คุณมีโชคจากด้านอื่นงานที่คุณทำสำเร็จสมหวังเจ้านายพร้อมปรับเรื่องเงินเดือนพร้อมปรับเรื่องขั้นเลื่อนตำแหน่ง รวมถึงการที่จะสอบเข้ารับราชการก็ประสบความสำเร็จหรือใครที่กำลังอยากจะปรารถนาอยากจะซื้อบ้านซื้อรถก็มีโอกาสเป็นเรื่องราวที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้หรือท่านไหนที่กำลังอยากจะทำธุรกรรมทางการเงินเพื่อที่จะเปิดธุรกิจใหม่ๆหรืออยากจะเป็นเจ้าของกิจการเองคนราศีกันก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนี่คือสิ่งที่จะได้รับจากดวงชะตาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่16ตุลาคมนี้อันนี้ลากยาวไปจนกระทั่งถึงวันที่1พฤศจิกายนเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีกันเป็นแบบนี้แม้โชคลาภจะไม่มากแต่คุณมีเกณฑ์ดีประสบความสำเร็จกับสิ่งที่มุ่งหวังปรารถนาซึ่งมันถาวรแล้วก็ยั่งยืนกว่าเป็นแบบนี้นะครับเอาละครับอันนี้คือดวงชะตาของ3ราศีสุดท้ายที่เหลืออยู่ประจำวันที่16ตุลาคม2564ก็คือราศีมิถุนราศีกรกฎและก็ราศีกันนะครับเป็นการทำนายแบบรวมๆกว้างไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษเพราะฉะนั้นจงใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมจริงๆแล้วเนี่ยเรามาถึงเลขนำโชคประจำวันที่16ตุลาคม2564ดูซิว่าจะมีเลขอะไรที่มีโอกาสมามีโอกาสทั้งหมดเนี่ย4ตัวนะครับใครที่ชอบเลขที่ผมให้ไปก็ลองดูแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับเลขที่ให้ไปก็คือเลข3 2 1 และก็9มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ตัวใครชอบไหนอะไรยังไงก็ลองเสี่ยงโชคกันดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปประจำวันที่16ตุลาคมของผมหมอกฤษณ์Surelyก็ทำไปครบเรียบร้อยนะครับทั้ง12ราศีส่วนว่าราศีไหนอะไรยังไงมีโชคลาภมากน้อยแค่ไหนก็เข้าไปดูกันเอาเองนะครับและก็ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด Subscribe ใต้คลิปนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆผมออกไปจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะครับเอาละครับสำหรับคลิปประจำวันที่16ตุลาคมกับผมหมอกฤษณ์Surelyก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนขอให้ทุกๆราศีมีแต่ความสุขความเจริญมีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลกินไม่หมดที่สำคัญที่สุดมีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ทุกๆท่านเลยสวัสดีครับ